ขออธิบายแวะข้างทางหน่อย เรื่องตะกี้เนี่ย เมื่อพูดธรรมะ คืออัตมะเสร็จเนี่ยก็นั่ง แค่ๆสบายๆหลับตา หลับตาไปมองหมายถึงว่ามองด้วยสติไปข้างหน้ามันก็มีจุดสว่างเกิดขึ้น หรือว่าที่อธิบายให้ฟัง เมื่อตะกี้เนี่ยเรื่องที่เราก็ว่า ต้องทดลองเอาสติไปจับที่หัวสมองที่หลังอื้อดื้อดื้อดื้อ ปรากฏว่ามันก็เหมือนกับว่า มีได้ยินเสียงพอสติของเราเพลินไปมันก็ได้ยินเสียงเหมือนกับภาษาภาษาใจอ่ะ ก็เลยมาพิจารณาว่าสมัยเด็กๆก็เคยนั่งรถเมล์นะไปเรียนที่กรุงเทพแล้วจะกลับบ้านที่สุพรรณ เวลาเรานั่งไปเพลินๆมองวิวข้างทางเสร็จเรียบร้อยพอเพลินๆเหมือนกับว่าเราก็ได้ยินเสียงเพลง เสียงอะไรอยู่ในจิตในใจของเราอืมอันนี้มันก็เราก็คงจะนึกนึกคิดเอาเองอ่ะมันก็ได้ยินเฉพาะตัว ก็ใช้ มันก็ลักษณะก็เดียวกันก็คือเราปฏิบัติทำไปถึงจุดหนึ่งแล้วที่ว่ามันมันก็ทุกข์เกิดขึ้นอ่ะตั้งมันยังมันยังตั้งอยู่ในหัวนะยังเครียดมันตึงเป็นมวลอยู่มันยังไม่ออกอ่ะ นะมันก็ดังอืดอืดอืด เอาสติไปมอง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 พอมันเข้าไปกลมกล่อมกันดีเหมือนกับปรับสภาพเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ย นะมันก็ มันก็มีเสียงออกมาอันนี้มันก็ชัดเจนหน่อย นี่เป็นข้อข้อ เล่าอารมณ์ให้ฟังแล้วกัน คราวนี้พอมาถึง เหมือนกับว่า สมัยก่อนเคยเพ่ง นะเพ่งดวงเทียนเพ่งหลอดไฟเพ่งพระอาทิตย์อะไรเนี่ย ซึ่งเป็นนิมิตติดตาเนี่ย แต่คราวนี้มันทำรุนแรงเกินไปเหมือนดูไอ้ที่เขาออกเหล็กอ่ะเป็นจุดสว่างแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเนี่ยตาทนไหวแล้วก็ดูไป ไม่ไหวแล้วก็เบนไปทางอื่น ไอ้ผลผลกรรมมันนะเนี่ยจะเกิดจากการเพ่งอันนั้นเนี่ย พอเรามาเจริญวิปัสสนาเนี่ยทำสติสัมปชัญญะเพื่อที่จะล้างอารมณ์ออกเนี่ย นะเพราะว่ามันมีร่องรอยแล้วเพราะว่าเราเพ่งพระอาทิตย์หันไปทางไหนมันก็มีดวง ดวงสว่างนะ นะแต่มันก็ไม่ได้ล้างออกจากระบบประสาทไปหมดแล้วเพราะว่ามันไปสร้างรอยเอาไว้แล้วเหมือนรอยบาปรอยกรรมอ่ะ คราวนี้พอเรามาเจริญวิปัสสนาเพื่อชำระล้างกิเลสบาปกรรมแล้วไอ้พวกนี้มันก็จะขึ้นพอมาถึงแน่นตึง แล้วก่อนจะโล่งนะมันก็จะมีดวงสว่างเกิดขึ้น เป็นการซักฟอกออกไป นะบางทีก็เป็นจุดสว่าง เมื่อก่อนเนี่ยพอเราปฏิบัติธรรมะได้แล้วเราให้ธรรมะกับใหม่ๆเนี่ยเป็นธรรมะ เจาะโลกนะ พอเราหลับตาดูเนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนดวงสว่างแล้วก็มีการเจาะรูอยู่ตรงกลางเนี่ย ถ้าเป็นธรรมะผ่าโลกบางครั้งพระพูดธรรมะผ่าโลกเนี่ย ปุ๊บเวลาเราหลับตาดูก็จะเป็นเหมือนกับว่าดวงกลมสว่างเนี่ยแตกก็เป็นเสี่ยงๆสองซีก นะเอออันนี้มันก็แปลกดีเหมือนกัน นะเป็นเรื่องของการเจริญคล้ายๆว่าเขาเรียกว่า ถ้าเอารูปเป็นอารมณ์ก็รูปารัมมณังวาคือแปลสภาพพลังงานจิตเป็นให้รับรู้ในด้านเกี่ยวกับการมองเห็นคือการสว่าง หรือจะเอาศรัทธารัมมณังวาก็คือเอาเสียงเป็นอารมณ์ นะก็รับแปลงพลังงานจิตเข้าไปจนกระทั่งจิตเข้าไป รับรู้ในเรื่องนั้นแปลงเป็น เกี่ยวกับพลังงานเสียง นะคือรับรู้ทางใจขึ้นมา อันนี้ มันมันเป็นการศึกษาเฉยๆนะ